วันนี้เราเริ่มกันด้วยภาพเหตุการณ์ที่ ไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่นะครับ และผมก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้น และผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่ดูคลิปนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเช่นกัน นั่นก็คือเหตุการณ์ไฟช็อต นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับ หรือบ้านไหนที่มีเด็กนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นคนโตแบบเรานี่แหละครับ แข็งแรงแข็งแรงเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา พูดถึงต้นเหตุนะครับ ส่วนปลายเหตุคืออะไรครับ ปลายเหตุก็คือการช่วยเหลือผู้ที่ถูก ไฟช็อตนะครับ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลได้เยอะแยะเลยใน Google นะครับ แล้วก็ตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะฮะ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะมาแก้ที่ต้นเหตุได้ยังไง เพราะงั้นต้นเหตุของ ไฟ ภายในบ้าน ที่ช็อตล่ะ มันเกิดจากอะไร เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้ ผมจะมา พูดถึงการป้องกันด้วยต้นเหตุนะครับ เราจะไม่แก้ไขที่ปลายเหตุนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยปลายเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถไปทำอะไรกันได้แล้วนะครับ บางเคสเจ็บหนัก บางเคสเสียชีวิตจากการโดนไฟดูด เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ เรื่องของไฟดูดนะครับ ปัจจุบันนะฮะมันก็จะมีวิวัฒนาการมากมายนะครับ ที่มันอัปเดต แล้วก็ไฮเทคขึ้นในการป้องกันไฟดูด สมัยก่อน ที่เราเคยได้ยินอาจจะเป็นรุ่น 80 ยุค 90 ที่เรายินคือ Safety Cut นะครับ Safety Cut คืออุปกรณ์สำหรับเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็คืออุปกรณ์ป้องกันไฟดูดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะติดตั้งนอกเหนือจากเมนไฟบ้านของเรา นะฮะ ซึ่งสโลแกนของ Safety Cut สมัยก่อนนะครับ มันก็คือ ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดนะครับ อันนี้เป็นสโลแกนของเขานะครับ แต่สมัยนี้นะครับ เราสามารถ เปลี่ยน เบรกเกอร์หรือว่าลูกสะกิดเนี่ย ข้างที่มันอยู่ในตู้เมนไฟของเราเนี่ย ให้มันเป็นแบบกันดูดได้ จริงๆอ่ะ ไอตัวนี้มันไม่ได้กันดูดนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะคอยเช็ค ไฟที่มันขาดมันเกินนะครับ สมมุตินะครับ ไฟมาโดนที่ตัวเรานะครับ แล้วบ้านเรามีกราว ถ้าไฟมันลงกราวนะครับ หรือลงดินนะครับ แล้วกระแสที่ย้อนกลับไปเนี่ย มันไม่เท่ากับที่มันปล่อยมา ตัวเบรกเกอร์ ที่เขาเรียกว่า RCBO จะทำการตัดทันทีนะครับ ด้วยเวลาแค่หลักเสี้ยววินาที นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะป้องกันได้ แต่คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะติดตั้ง เบรกเกอร์ให้มันเป็น RCBO ถ้าบ้านไหนเป็น เขาเรียกว่าอะไรเมนไฟบ้านที่แบบเก่านะครับ แบบเก่าเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้มาเป็น 10-20 ปีแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีทุนทรัพย์ผมแนะนำให้เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนสายไฟด้วยนะครับ เปลี่ยนเมนไฟด้วยนะครับ ทั้งสายเมนเข้ามาที่ตู้เมนหลักของเรา แล้วก็สายที่จ่ายไปยัง สวิตช์เต้ารับ แล้วก็สิ่งที่เราไว้เสียบไฟใช้ต่างๆเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับ ราคาอาจจะแพงซะหน่อยนะครับ แต่ว่ามันสามารถป้องกัน เพลิงไหม้ก็ได้ บางครั้งสายที่เก่าเกินไปนะครับ มันก็ อาจจะทำให้เกิดการลัดวงจร เต้ารับที่มันเก่ามากๆแล้วนะครับ เป็นรุ่นเก่าไม่มีกราวเนี่ย บางครั้งมันก็เสื่อมอายุตามการใช้งานนะครับ ที่เขาบอกกันว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากไฟลัดวงจร อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือว่า สายไฟตู้เมนไฟลูกสะกิดอะไรต่างๆมันเก่ามากแล้วนะครับ ถึงเวลาเปลี่ยนก็ควรเปลี่ยนอ่ะเข้าเรื่องนะครับ เราจะต้องมีสายดิน ส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเป็นพวกอาคารพาณิชย์แล้วก็ทาวน์เฮาส์ต่างๆนะครับในประเทศไทยเนี่ยที่อายุเกิน 20 ปีขึ้นไป นะครับ จะไม่มีสายดินหรือที่เขาเรียกกันศัพท์ที่เขาเรียกกันว่าการลงกราวนะครับ ลงกราวเรียบร้อย แต่เต้ารับและสายไฟของคุณไม่ได้ support กับการที่เราจะมีระบบที่มันลงกราว ก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะนั้นผมถึงแนะนำว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนทั้งตู้เมนหลักนะครับ แล้วก็สายไฟภายในบ้าน รวมถึงอุปกรณ์พวกเต้ารับด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ safety เรา 100% นะครับ เราพูดถึงเรื่องหลักๆกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลงลึกในเรื่องของ เบรกเกอร์ที่เขาก็เรียกกันพูดศัพท์ชาวบ้านง่ายๆคือเบรกเกอร์กันดูด RCBO จริงๆแล้วเนี่ยเบรกเกอร์กันดูดจะมี2แบบนะครับ ก็คือข้อ1นะครับเป็น RCBO ข้อ 2 จะเป็น rccb นะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึง rccb นะครับ เพราะว่า RCBO มันไฮเทคกว่า นะครับ เราจะไม่พูดถึง rccb นะ คราวนี้ทำไมผมถึงไม่พูดถึง rccb มาดูตารางกันครับ อันนี้เป็นความแตกต่างของ RCBO กับ rccb นะครับ คุณสมบัตินะครับ ขอบเขตการป้องกัน rccb เนี่ยป้องกันกระแสรั่วลงดินเท่านั้นนะครับ แต่ RCBO เนี่ยจะป้องกันกระแสรั่วลงดิน กระแสไฟเกินและกระแสไฟลัดวงจรด้วยนะครับ เพราะอะไร เรามาดูข้อต่อไปกันนะครับ คุณสมบัตินะครับ ป้องกัน กระแสเกิน rccb ไม่มีในตัวนะครับ RCBO มีในตัวทำไมถึงมีในตัว เพราะว่า RCBO จะมีฟังก์ชัน MCB ผมจะพยายามไม่พูดศัพท์อิเล็กทรอนิกส์เยอะนักนะครับ เดี๋ยวหลายๆท่านจะงงแล้วก็จะไม่เข้าใจกันไปใหญ่ เราจะรู้แค่ตัวย่อมันก็พอนะครับข้อต่อไปนะครับ ราคากับพื้นที่ติดตั้งนะครับ rccb ถูกกว่า เพราะอะไรถึงถูกกว่าครับ เพราะ rccb จะต้องใช้ร่วมกับ MCB จากข้อที่แล้วนะครับ ส่วน RCBO นะครับ ราคาเนี่ยจะสูงกว่า เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเนื้อที่การติดตั้งก็จะใช้น้อยกว่า rccb นะครับ ความยุ่งยากในการเดินสายเรามาดูกัน rccb เนี่ยต้องใช้ร่วมกับ MCB เห็นไหมฮะ มันต้องใช้คู่กัน นะครับ เพราะงั้น ตัว rccb จะยุ่งยากในการเดินสาย หมายถึงการเดินสายใน เมนไฟบ้านของเรานะครับ ส่วน RCBO ไม่ยุ่งยากเท่ากับ rccb เพราะมี MCB ในตัวนะครับ เวลาตัดวงจรกระแสเกินนะครับ rccb เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ MCB ที่เราใช้นะครับ MCB ภายนอกนะครับ ส่วน RCBO เนี่ยอาจจะตัดเร็วกว่าด้วยองค์ประกอบที่เข้ากันนะครับ อันนี้ ก็คือเหตุผลที่ทำไมผมจะไม่พูดถึง rccb ให้ทุกคนงงอะไรว่า RCBO อะไรว่า rccb มั่วไปหมดนะครับ เพราะนั้นผมจะพูดแค่ RCBO เท่านั้นนะครับ เรามาดู ว่า RCBO คืออะไร ไป RCBO นะครับ คือ อุปกรณ์ที่รวมเอาฟังก์ชันการทำงานของ rccb และ MCB เข้าด้วยกันในตัวเดียวนะครับ คือจะทำให้การป้องกันแบบคู่นะครับ ทั้งการป้องกันกระแสรั่วลงดินนะครับ และการป้องกันกระแสเกินนะครับ แล้วก็รวมถึงกระแสลัดวงจรด้วยนะครับ การรวมกลไกการป้องกันทั้งสองอย่างไว้ในอุปกรณ์เดียวกันเนี่ย แสดงให้เห็นถึงโซลูชันด้านความปลอดภัยที่ครอบคลุมมากกว่าการใช้ rccb เพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งสามารถลดความซับซ้อนในการติดตั้งและประหยัดพื้นที่ในแผงควบคุมไฟฟ้าได้นะครับ หลักการทำงานของ RCBO แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือการป้องกันไฟรั่วนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ในเมื่อตอนต้นเมื่อกี้ก็คือว่า RCBO เนี่ยจะตรวจจับความแตกต่างของกระแสไฟระหว่างสายไฟกับสายนิวทรัลนะครับ ถ้ากระแสที่เข้าและออกไม่เท่ากัน เช่น ไฟออกไปแล้วนะครับ แต่มีบางจุดที่มันรั่วลงดินนะครับ ก็คือลงกราวนั่นเองนะครับ พอกระแสไฟตีกลับไปที่ตัว RCBO เนี่ย ถ้าสมมุติว่าออกไป100อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะ กลับไปสัก 98 เขาจะทิปทันที เขาจะตัดการทำงานในวงจรนั้นๆทันทีนะครับ หลักการทำงานของ RCBO แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือการป้องกันไฟรั่วนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ในเมื่อตอนต้นเมื่อกี้ก็คือว่า RCBO เนี่ยจะตรวจจับความแตกต่างของกระแสไฟระหว่างสายไฟกับสายนิวทรัลนะครับ ถ้ากระแสที่เข้าและออกไม่เท่ากัน เขาจะทิปทันที เขาจะตัดการทำงานในวงจรนั้นๆทันทีนะครับ การป้องกันกระแสเกินนะครับ ก็คือเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรนะครับผม แล้วก็โหลดเกินนะครับ อันนี้เขาก็จะตัดทันทีเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่า RCBO ควรใช้ที่ไหน อย่างแรกเลยครับก็คือตามบ้านของเรานะครับ ส่วนนะครับ การที่เราจะต้องใช้กี่แอมป์ต้องใช้กระแสอะไรเท่าไหร่อะไรยังไง อันนั้นต้อง ไปปรึกษากับช่างไฟฟ้านะครับ บ้านของเราไม่ว่าจะ1เฟส3เฟสอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมี RCBO ที่ผลิตออกมา เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการในการใช้งานนะครับ เราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราต้องการใช้ไฟฟ้าในบ้านของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ2นะครับ ตามโรงเรียน อันนี้ถ้าเกิดมีผอ.หรือว่าคุณครูท่านใดนะครับ มารับชมคลิปนี้ ถ้าเกิดโรงเรียนของท่าน แน่นอนครับ โรงเรียนเนี่ยเปิดมาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 50 ปี บางโรงเรียนเป็น100 ปีนะครับ ถ้าเกิน 20 ปี ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็น RCBO นะครับ ส่วน เจ้า ตู้เมน control ของโรงเรียนเนี่ยจะสามารถ support กับ RCBO ได้ไหม ก็ต้องมาดูกันที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ บางโรงเรียนอาจจะมีสายกาวแล้วลงสายกาวแล้ว แต่ถ้าเกิดจะให้ดีจริงๆนะครับ ก็ควรจะเป็น RCBO อย่างข่าวเมื่อหลายปีก่อนที่นักเรียน ถูกไฟช็อตเสียชีวิตคาตู้น้ำตู้กดน้ำโรงเรียนนะครับ ถ้าเกิดเรามี RCBO ปั๊บ กระแสไฟเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ปั๊บ RCBO ทิปทันทีครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะมี ตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างว่าเวลา มันมีอะไรเกิดขึ้นกับกระแสไฟ ไม่ว่าจะเป็นการช็อตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย RCBO จะทำงานยังไง วัด ช่วงนี้ข่าวเยอะแยะเลยใช่ไหมวัดมีตังค์เป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยร้อยล้านบางวัดเป็นพันล้านเนี่ย ความปลอดภัยของวัดก็ สมควรที่จะเปลี่ยนเป็น RCBO เหมือนกันนะครับ เนื่องจากอะไรครับ วัดเป็นแหล่งรวมของสาธุชน เป็นแหล่งรวมด้านความศรัทธาของประชาชน เพราะฉะนั้นวัดแต่ละวัดก็จะมี ประชาชนสาธุชนจำนวนมาก เข้าไปร่วมทำบุญ เข้าไปถวายสังฆทานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดอะไรขึ้น RCBO ก็มีความสำคัญมากๆนะครับ โรงงาน ส่วนใหญ่โรงงานเนี่ยจะเป็น RCBO หรืออาจจะเป็นถ้าเกิดเป็นโรงงานเก่าหน่อยอาจจะเป็น rccb นะครับ แต่ก็ถ้าเป็นโรงงานสมัยใหม่ จะเป็น RCBO กันแล้วนะครับ เพราะว่า RCBO เนี่ยมันจะมีผลต่อการขอ มิเตอร์ไฟหรือว่าหม้อไฟฟ้าเนี่ยแหละจากการไฟฟ้านะครับ ปัจจุบัน บ้าน โรงเรียนโรงงานที่เปิดใหม่ จะต้องทำให้ระบบของที่นั้นๆ สถานที่นั้นๆเป็น RCBO ก่อน ต้องมีการลงกราวด์ที่ได้มาตรฐาน จะต้องมีการเดินสายไฟเมน สายไฟภายในที่ได้มาตรฐาน การไฟฟ้าถึงจะมาติดตั้งมิเตอร์ที่เราขอให้ได้ นะครับอพาร์ตเมนต์โรงแรม ต่างๆ ก็ควรเปลี่ยนกันเป็น RCBO กันได้แล้วนะครับ เพราะว่าปลอดภัยกว่าจริงๆครับผม ซึ่ง RCBO เนี่ยเราจะเล่นเฉพาะ ลูกเมนก็ได้ หรือจะเล่นทั้งลูกเมนและลูกย่อยก็ได้นะครับ หรือเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีขายแบบสำเร็จรูป เป็นเมน RCBO เลยก็มี ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ แล้วก็จำนวนการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวช่วงใกล้ช่วงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธี การที่เวลาไฟมันช็อตในบ้านเราเนี่ย แล้ว เจ้า RCBO จะเป็นยังไง ไปดูคลิปกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมไป รีโนเวทบ้านให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ได้ทำการ test เอาไว้ให้ลูกค้า ดูเพื่อความสบายใจว่าระบบ RCBO มันเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันครับ test การช็อต ลูก circuit เริ่ม ลูก RCBO ตัด เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ระบบ RCBO สำคัญอย่างไร กับชีวิตกับบ้านของเรา กับลูกหลานของเรา กับพ่อแม่ญาติพี่น้อง วัยแก่ชราที่อยู่ในบ้านของเรา หรือแม้แต่ในสถานที่ต่างๆ โรงเรียน วัด โรงแรม อพาร์ตเมนต์สถานีตำรวจ อะไรก็ควรจะเปลี่ยนกันได้แล้วนะครับ เตรียมจัดงบที่จะเปลี่ยน สายไฟ บ้านไหนไม่มี ground ควรลง ground นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเมนเป็น RCBO นะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีข่าวการถูกไฟดูดกันอีกนะครับ ซึ่งในภายในคลิปนี้ผมพยายามที่จะไม่พูดศัพท์เชิงลึกมากนัก รวมถึงการติดตั้ง เพราะว่าการติดตั้งควรจะเป็นการติดตั้งจาก ช่างผู้ชำนาญการ เพราะเรื่องไฟฟ้าอันตรายมากนะครับ เผลอนิดเดียวดับได้เลย ตุยได้เลยนะครับ เพราะงั้นเรื่องลึกๆ การต่อสายไฟเข้า L เข้า N เข้า Line เข้าอะไร ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ให้เป็นหน้าที่ของช่างผู้ชำนาญการ นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนหรือ จะให้มากกว่านั้นก็รบกวนกดปุ่มซ้าย กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนหรือ จะให้มากกว่านั้นก็รบกวนกดปุ่มซ้าย Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมจะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ความรู้นะครับ มาบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกนะครับ ในคลิปต่อๆไป ส่วนท่านใดนะครับใช้ผมเข้าไป renovate บ้านให้นะครับ ต้องการให้ผมไปเปลี่ยนงานไฟฟ้าให้นะครับ รวมถึงงานโรยตัวภายนอกนะครับ แก้ไขรั่วซึมอาคารนะครับ renovate ห้องน้ำใหม่ลงถังแซดอะไรก็ เบอร์ติดต่อ ตรงนี้นะครับ ทั้งเบอร์ติดต่อทั้งไลน์นะครับ หรือช่องทางติดต่ออื่น ผมจะลงให้ทาง description นะครับ และอีกทางหนึ่งก็คือทางคอมเมนต์นะครับ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไฟช็อตใครเสียชีวิตอีก อย่าลืมนะครับ ระบบ RCBO สำคัญนะครับ ถ้าพอมีทุนทรัพย์ก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน บ้านไหนยังไม่มี ground ก็ลง ground ซะนะครับ เปลี่ยนเต้ารับให้เป็นแบบมี ground และทุกคนจะปลอดภัยจากการถูกไฟช็อตไฟดูด และเพลิงไหม้ นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ